สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้นะก็คือดวงรายสัปดาห์นะคะ ห้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จะมีข่าวดีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ อะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง เดี๋ยววันนี้มาเลือกไพ่กันแล้วกันนะ วันนี้เป็นห้ากองนะคะห้ากองนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าสัปดาห์นี้เนาะ ห้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด จะมีข่าวดีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ อะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม กองที่สี่ แล้วก็กองที่ห้านะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะมีข่าวดีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ อะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะ ห้ากองด้วยกันนะจ๊ะ ก่อนที่จะเลือกไพ่เนาะ เดี๋ยวทำสมาธิกันก่อนนะ โอเค หายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆ รู้สึกผ่อนคลาย สักสามลมหายใจเนาะ หรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะจ๊ะหากยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าโอเคแล้ว หายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆ ส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่สามออกไป สักสามลมหายใจเช่นเดียวกัน หรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะหากยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับเลื่อนเคลื่อนลมหายใจเนาะมาอยู่ที่หว่างคิ้วนะ หายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่สามออกไปนะ นึกถึงตัวเราเองนั่นแหละว่า ห้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด จะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง ถ้ายังไม่โอเคกดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะ ถ้าใครโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกล่องไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะจ๊ะ กล่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เออหากรู้สึกสับสนเนาะ ลองทำสมาธิใหม่ค่ะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาค่ะ หายใจออกยาวๆ รู้สึกผ่อนคลาย สักสามลมหายใจเช่นเดียวกัน หรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะ แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าโอเคแล้วหายใจเข้าลึกพร้อมกับลืมตาค่ะ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะ กองที่หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือห้า หากยังสับสนอยู่ทำสมาธิใหม่อีกสักรอบสองรอบค่ะ ถ้ารอบสองรอบแล้วก็ยังสับสนอยู่ดี แสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะมีมากกว่าหนึ่งกองก็ได้เนาะ ก็ฟังคำนายมากกว่าหนึ่งกองไปเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเด็ดเดี่ยวก็เลือกกองเดียวได้นะคะ ใครที่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวกด pause นะอ่ะให้เลือกเวลาให้ให้เวลาเลือกอีกสักนิดหนึ่งนะ ใครที่เลือกไม่ได้เดี๋ยวกด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันนะ ไล่ไปทีละกองนะ เริ่มต้นจากกองที่หนึ่งตามด้วยกองที่สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าตามลำดับแบบนี้ไปฟังคำนายกันเลยค่ะ มาค่ะ เริ่มต้นกันที่กองที่หนึ่งนะ มาดูกันว่า ห้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด สัปดาห์นี้นะ จะมีข่าวดีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ อะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะ หนึ่ง สอง และสามจ้า โอ้ บุญกุศลทำหน้าที่แล้ว เดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะ ว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรอีกนะจ๊ะ ใบต่อมา โอเค Seven of Wands นะคะ และสุดท้าย The Moon ขอขออีกสักสองใบแล้วกันเพื่อความชัดเจนนะคะ Two of Swords และสุดท้ายค่ะ โอ้โห Ace of Cups นะ ฟ้ามีตา ฟ้ามีตาเวรกรรมมีจริงนะ ดูจากพลังงานตรงนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่า ห้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาเตรียมตัวเลยว่าคุณจะมีข่าวดีเออนะ ดูจากพลังงานตรงนี้นะ ต้องบอกเลยว่าฟ้ามีตาค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้คุณงามความดีของคุณทั้งหมด ดูเหมือนกับว่าสัปดาห์นี้ คุณจะมีข่าวดี จะมีโชคดี จะมีโชคลาภเออ ชีวิตจะเด่นดีจนมีคนอิจฉาอืม และต้องบอกเลยว่าใครคิดร้ายกับคุณนั้นหนาจะพ่ายแพ้แพ้ดวงชะตาตัวเองไปค่ะอืม ใครคิดร้ายจะพ่ายแพ้ใครคิดรังแกจะแพ้พ่ายใครคิดไม่ดีจะวอดวายใครคิดที่จะทำลายต้องบอกเลยว่าเขานั่นแหละจะวอดวายไปเองอืม เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้คุณดวงแรงดวงแข็งแต้มบุญดีแต้มบุญสูงนะเป็นดวงชะตาสัปดาห์นี้ที่เรียกได้ว่าเป็นดวงชะตาที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักใคร่เมตตาเอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาเอ็นดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์อุปถัมภ์ค้ำชูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้ลาภให้ความสำเร็จและคุ้มครองป้องกันป้องภัยคุณจากภัยอันตรายทั้งปวงใครคิดไม่ดีเดี๋ยวแพ้ภัยไปเองดวงชะตาของคนคุณจะดีเนาะจนมีคนอิจฉาแต่ต้องบอกเลยว่าใครที่คิดไม่ดีกับคุณนั้นหนาเดี๋ยวเขาแพ้ภัยไปเองค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่จะมีข่าวดีสิ่งดีๆมีโชคดีมีโชคลาภที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาชีวิตของคุณนั่นเองเออ เพราะฉะนั้นเตรียมรับข่าวดีเตรียมรับเซอร์ไพรส์ดีๆเตรียมรับเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนจ้ะเออนะ ใครรักนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะ มาต่อกันที่กองที่สองค่ะมาดูกันว่าข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์วันที่ห้าถึงสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดนะหนึ่ง สองและสามจ้าโอ้โห ชัยชนะดูจะอยู่ในมือเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักสองใบนะคะว่าไพ่จิตสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีก อืม Three of Wands นะ Page of Swords นะคะและสุดท้ายค่ะ King of Pentacles ขออีกสักสองใบละกันเพื่อความชัดเจนนะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรอีกนะจ๊ะ The Judgment นะคะอ่ะสุดท้ายท้ายสุด โอเค Eight of Cups นะคะอืมโอเค ตบมือรอเลยนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้นะคะเจ็ดวันนี้นะดวงชะตาของคุณกำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดใหม่ นะคะ ชัยชนะจะจะเกิดขึ้นนะคุณจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆริเริ่มสิ่งใหม่ๆใครหางานอยู่อาจจะได้งานนะใครใครที่ทำงานอยู่แล้วอาจจะได้ริเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆได้ทำอะไรใหม่ๆนะหรือใครที่คิดจะทำธุรกิจคุณอาจจะได้เริ่มในสัปดาห์นี้ก็ได้นะคะดูเหมือนกันว่าดวงชะตาเปลี่ยนผ่านนะคะหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดใหม่เหมือนกับว่าแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิตได้หรือถ้าเกิดมีปัญหาอุปสรรคดูเหมือนกับว่าสัปดาห์นี้แก้ไขได้รอดพ้นแล้วนะและดวงชะตาหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดจุดใหม่ที่ดีขึ้นนะคะมีชีวิตที่ดีการเงินดีนะคะการงานดีมีโอกาสทางการเงินด้วยมีความมั่งคั่งมีความมั่นคงมีความร่ำรวยนะคะต้องบอกเลยว่าเป็น เจ็ดวันแห่งการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นนั่นเองอืมนะ คือเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงในจุดที่ดีขึ้นนะคะในรอบด้านนะทั้งการงานธุรกิจการเงินนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะก็อาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาถ้าเกิดว่าโสดอยู่เนาะถ้าสถานะไม่ชัดเจนนะคะมันก็อาจจะมีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาให้ความสนใจคุณอยู่เหมือนกันนะหรือถ้าเกิดว่าคุณมีคู่อยู่แล้วนะคะทะเลาะเบาะแว้งกันอาจจะมีการแบบว่า ปรับจูนกันได้อยู่นะจากที่แบบอาจจะเงียบๆกันไปแต่แต่ช่วงเวลานี้ก็ขอให้ เรามาระหว่างคำพูดและการสื่อสารต่อกันแล้วกันนะคะมันเหมือนกับว่าสื่อสารดีก็จะส่งผลดีสื่อสารไม่ดีก็อาจจะยังเงียบๆอยู่ประมาณนั้นนะแต่หลักๆเนี่ยถ้าโดดเด่นหน่อยอาจจะเป็นเรื่องของการงานการเงินเนาะที่ดูเหมือนกับว่าหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดใหม่จุดที่ยิ่งใหญ่ขึ้นนะคะจุดที่ดีขึ้นนะหรือว่าเป็นไปได้ว่าเป้าหมายที่เราวางไว้หรือเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้มันมีโอกาสว่าคุณจะทำได้ในสัปดาห์นี้นะประสบความสำเร็จได้ดีด้วยนะแล้วก็เปลี่ยนผ่านไปสู่จุดใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนั่นเองอืมนะ ใครแล้วคำนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะกองที่สามกันแล้วนะมาดูกันว่า สัปดาห์วันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด จะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างหนึ่ง สองและสามจ้าโอ้โหการเงินมาละ ดูจะมีเงินเก็บอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรนะจ๊ะโอ้โห ความรักโดดเด่นการเงินโดดเด่นนะคะ Seven of Swords เหรอขออีกสักสองใบแล้วกันเพื่อความชัดเจนนะจ๊ะ โอ้ The Lovers เฮ้ยพลังงานความรักขึ้นโดดเด่นมากเลยนะจ๊ะ พลังงานเสน่ห์มาเต็มมากเลยนะจ๊ะอ๋อ The Chariot นะคะ ต้องบอกเลยดวงดีดวงเด่นมากดวงดีดวงเด่นมากนี่ เด่นเหลือเกินเด่นเหลือเกิน ดูเหมือนกับว่า ดูเหมือนกับว่า เจ็ดวันนี้ความรักของคุณจะสมหวังแล้วนะโอ้ดี เตรียมเฮลั่นเพราะความรักนั้นจะสมหวังแล้วนะ นะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยค่ะดวงชะตาของคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ในเรื่องของความรักนะมีความโดดเด่นแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาความรักดีเด่นเด่นดีเด่นเด่นดังมากเลยนะ ดูเหมือนกับว่าคุณมีโอกาสที่จะสมหวังในความรักหากคุณโสดอยู่ต้องบอกเลยค่ะมีโอกาสที่จะได้พบรักนะคะเออ และรักที่พบต้องบอกเลยว่าเป็นรักแบบบุพเพสันนิวาสด้วยเออ เป็นรักแบบพรหมลิขิตด้วยเออ ถ้าสถานะไม่ชัดเจนหรือถ้าคุณแอบชอบใครอยู่หรือมีใครที่แอบชอบคุณอยู่ต้องบอกเลยว่าเขาจะเปิดเปิดเปิดว่ะเฮ้ยอะไรเนี่ย <laughs> เขาจะเปิดเผยตัวนะเขาจะมีการมาสารภาพรักหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าคนที่แอบแอบชอบคุณอยู่รู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่นะคะมีโอกาสเหลือเกินว่า เขาน่าจะมีการ แสดงตัว นะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าใครที่แอบชอบคุณอยู่เขาอาจจะแสดงตัวคนที่คุณแอบชอบเขาเขาก็อาจจะมีการแบบว่า take action มากขึ้นคือต้องบอกว่าสัปดาห์นี้หรือเจ็ดวันนี้นะคะจะเป็นช่วงเวลาที่ ความสัมพันธ์มีการ take action นะคะ คนที่แอบชอบจะ take action กับคุณนะคะ หรือคนที่คุณรู้สึกดีๆด้วยก็อาจจะมีการ take action กลับมา เออนะ ส่วนถ้าเกิดว่ามีงอนงอนกันอยู่อะไรต่างๆ ก็อาจจะมีการหวนคืนคืนดีกันนั่นเอง เพราะนั้นต้องบอกเลยว่าคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เจ็ดวันนี้เตรียมตัวให้ดีนะ เตรียมตัวเตรียมหัวใจให้ดีในช่วงเจ็ดวันนี้หรือสัปดาห์นี้นะ ดวงชะตาความรักกำลังสดใสซาบซ่ามีโอกาสว่าความรักจะสมหวัง รักหวานชื่นแน่นอนช่วงนี้โอ้นะ รักสมหวังแน่ๆช่วงนี้เออ ได้เจอรักแท้อย่างแน่นอนเออนะ ดวงชะตาช่วงนี้ของคุณต้องบอกเลยดวงชะตาความรักมันเป็นดวงชะตาความรักที่โดดเด่นอืม เป็นดวงชะตาความรักที่เห็นแต่ความสุขความสมหวังเออ เป็นดวงชะตาความรักที่ต้องพูดเลยว่าสุดจะปัง เป็นดวงชะตาความรักที่ต้องบอกเลยว่าอลังอลังอลังการโอ้ <laughs> นะถ้าโสดอยู่เตรียมตัวให้ดีมีคนมาหลงรักหลงไหลข้างใครในตัวคุณแน่นอน ถ้าแอบชอบใครอยู่ต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้มีโอกาสว่าเขาน่าจะมา take action อะไรบางอย่างหรือมีโอกาสมีช่องทางมีลู่ทางให้คุณได้พัฒนาความสัมพันธ์เอ้ยนะ หรือเขาอาจจะรู้สึก สนอกสนใจในตัวเราและอาจจะมีการ take action อะไรบางอย่างกับเราเบาๆก็ได้นะจ๊ะเออนะ ใครๆรักกันเบาๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ ส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนนะคะหรือมีความคลุมเครือหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าคนนี้น่าจะชอบเราแน่ๆเลยแต่เขายังไม่ take action อะไรต้องบอกเลยว่าภายในเจ็ดวันนี้นะอย่างไวเขา take action กับคุณแน่นอนอืม มีโอกาสได้เจอการสารภาพรักจากใครบางคนในช่วงเวลานี้อืม หรือถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์มีแฟนอยู่แล้วงอนๆกันอะไรกันก็แล้วแต่นะมีโอกาสกลับมาคืนดีกันแน่นอนในช่วงเวลานี้อืม เพราะดวงชะตาความรักของคุณโดดเด่นนะมีโอกาสที่จะเป็นความรักที่สุขสมหวังหวานชื่นหวานหอมอ่ะนึกออกปะเออ เพราะนั้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาดีที่ดวงชะตาความรักของคุณจะสดใสสดชื่นหากคุณคิดอยากจะสารภาพรักกับใครก็ขอให้ทำไปเลยเพราะมีโอกาสเหลือเกินว่ามันจะสมหวัง หรือช่วงนี้นะช่วงนี้เสน่ห์ของคุณจะรันจวนใจเสน่ห์ของคุณจะโดดเด่นเสน่ห์ของคุณจะค่อนข้างที่จะรุนแรงเร่าร้อนเร้าอารมณ์นะทำให้ใครที่แอบชอบแอบชมคุณอยู่เนี่ยจะแสดงตัวนั่นเองวะ นะ ใครแล้วก็นายหรือนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่สี่นะคะมาดูกันว่า ข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงสัปดาห์วันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะ หนึ่ง สอง และสามจ้าโอ้โหการเงินมาเลย โอ้ การเงินมาเด่นเลยเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักสองใบนะว่าไพ่สื่อสารอยากจะบอกอะไรโอ้โหการเงินมารัวๆเฮ้ยการเงินมารัวๆนี่ ดวงชะตาของคุณเปิดแล้วนะว้าย ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยดวงการเงินเปิดแล้วนะโอ้ย มีโอกาสที่จะมีโชคลาภเงินทองจะได้รับทรัพย์รัวๆนะเออนะ ดวงชะตาเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะดวงชะตาการเงินเปิดแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าในช่วงสัปดาห์นี้หรือเจ็ดวันนี้นะคะหลังจากที่คุณเลื่อนฟีดไปเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ดวงชะตาการเงินของคุณจะค่อนข้างโดดเด่นนะมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินไหลกองมีทองไหลมามีเงินไหลเข้าบัญชีทุกช่องทางไม่ขาดสายนะจ๊ะ ดวงชะตาช่วงนี้ต้องบอกเลยเป็นดวงชะตาของดวงชะตาของคนที่ดูดซับดูดสินดูดเงินดูดทองเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของตัวเองอืม ดวงชะตาเป็นแม่เหล็กดึงดูดทรัพย์สินเงินทองเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของตัวเองอืม เป็นดวงชะตาของที่ของคนที่การเงินการทองเขารักอะนึกออกปะเออ ชวนเพื่อนชวนฝูงนะที่เป็นเงินเป็นทองเนี่ยหลั่งไหลไหลมาเทมาเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณอืม ถ้าหางานอยู่นะคุณจะได้งานที่ได้เงินมากกว่าเดิมว้ายเนาะ ถ้าทำงานอยู่แล้วต้องบอกเลยมีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษได้เงินก้อนนะคะหรือมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตก้าวหน้าอะไรบางอย่างและทำให้มีโอกาสทางการเงินเพิ่มเติมหรืออาจจะมีรายได้พิเศษรายได้เสริมอะไรบางอย่างได้เงินก้อนได้มีโอกาสทางการเงินเข้ามารัวๆหรือถ้าเกิดว่าขออนุมัติอนุมัติเงินอะไรต่างๆมีโอกาสว่าจะได้นะจ๊ะในช่วงเวลานี้ หรือถ้าเกิดว่าทำธุรกิจต้องบอกเลยช่วงนี้ค้าขายดีค้าขายร่ำรวยเออนะ แล้วดวงชะตาความรักต้องบอกเลยจะมีสายเปย์เข้ามาที่จะมาสนับสนุนส่งเสริม support ช่วยเหลือทำให้คุณมีความร่ำรวยทางการเงินด้วยจ้าเออ วันนั้นช่วงเวลานี้นะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ขอแสดงความยินดีด้วยเลยเพราะว่าในช่วงเวลาเจ็ดวันนี้รับนับตั้งแต่คุณเจอคลิปนี้มีโอกาสเหลือเกินว่าดวงชะตาของคุณน่ะในเรื่องของการเงินน่ะมันเปิดแล้วนี่คือสัญญาณหรือว่าอาจจะเป็นข้อความจากจักรวาลหรือข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกให้คุณรับรู้และตั้งตัวรับเงินรับทองที่จะหลั่งไหลไหลมาเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณในทุกช่องทางนั่นเองโอ้ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับเงินรับทองก้อนโตที่จะเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณมากโขในเร็วๆนี้เออนะ สุดท้ายแล้วค่ะกองที่ห้ามาดูกันว่าข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์วันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะ หนึ่ง สอง และสามจ้าโอ้โห เสน่หามาแรง รวยทรัพย์รวยสินรวยเงินรวยทองนะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อย อือหือ Queen of Swords นะคะ Nine of Pentacles และ High Priestess The High Priestess ขออีกสักสองใบแล้วกันว่าไพ่สื่อสารอยากจะบอกอะไร โอ้โห Three of Cups นะคะ Chariot โอ้โห นี่ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาของคุณเป็นดวงชะตาของคนที่ร่ำรวยเออนะ รวยทรัพย์รวยสินรวยเงินรวยทองรวยความสุขรวยความอุดมสมบูรณ์รวยเสน่ห์รวยความสวยรวยความหล่อรวยความน่ารักรวยความมั่งคั่งรวยความมั่นคงอ่ะนะ รวยความสมหวังรวยรวยร่ำรวยเงินร่ำรวยทองร่ำรวยความสวยความหล่อความน่ารักร่ำรวยเสน่ห์น่ะเออคือดวงชะตาของคุณน่ะเป็นดวงชะตาของคนที่มีความร่ำรวยอยู่ในดวงชะตาชีวิตนั่นเอง คุณเลยเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้เพราะนี่คือการการันตีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาลนี้ที่อยากจะบอกให้คุณรับรวยรับรู้นะไม่รับรวยนะเออ <laughs> เพื่อให้คุณรับรู้ว่าคุณมีดวงชะตาที่ร่ำรวยมาตั้งแต่กำเนิดแล้วนะจ๊ะเออ โดยเฉพาะในช่วงเวลาเจ็ดวันนี้หลังจากที่คุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะมีโอกาสร่ำรวยในรอบด้านนะจ๊ะ คือจะรวยทรัพย์รวยสินรวยเงินรวยทองรวยความสุขรวยความอุดมสมบูรณ์รวยบุญรวยบารมีรวยกุศลผลบุญนะรวยเสน่ห์นะรวยเสน่หารวยความสวยรวยความหล่อรวยความน่ารักนะคะรวยความโดดเด่นรวยความมีชื่อเสียงนะรวยความมั่นคงรวยความมั่งคั่งรวยความก้าวหน้ารวยความสำเร็จรวยความสมหวังนะคะรวยความยิ่งใหญ่รวยอำนาจรวยวาสนารวยบารมีรวยกัลยาณมิตรรวยความสุขรวยความอุดมสมบูรณ์นะคะเออ นั่นหมายความว่าคุณจะมีโอกาสสุขสมหวังสำเร็จรอบด้านในช่วงเจ็ดวันนี้นั่นเอง การงานจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตธุรกิจจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตมีโอกาสขยับขยายสาขามีโอกาสค้าขายร่ำรวยมีโอกาสได้เฉลิมฉลองความสำเร็จนะคะทั้งเรื่องการงานธุรกิจการเงินจะหลั่งไหลไหลมาเทมาในทุกช่องทางหาเงินง่ายมากแล้วจะมีโอกาสทางการเงินเข้ามารัวๆแบบไม่หยุดยั้งเออ แบบ infinity โอ้นะ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์มีออร่าราศีจับนั่นหมายความว่าคุณจะดูโดดเด่นมีออร่าราศีเศรษฐีนีหรือเศรษฐีตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเออ จะรวยเสน่ห์นะจะมีความอ่อนเยาว์กว่าวัยมีความมีดูผิวพรรณผุดผ่องดูอ่อนเยาว์กว่าวัยดูมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหามีแต่คนอยากจะเข้าหาอยากอยากจะอยากจะทำความรู้จักอยากจะอยากจะเข้ามาหาคุณ ไม่หยุดไม่หย่อนอืม แล้วส่งผลในเรื่องของความรักด้วยนะคะทั้งในแง่ของกัลยาณมิตรก็จะมีแต่คนอยากจะเข้าหาคุณมีกัลยาณมิตรที่ดีอยู่รายล้อมรอบตัวมีแต่คนอยากรู้จักมีแต่คนอยากจะสนิทด้วยนะคะแล้วก็จะมีคนมาจีบเยอะจะมีคนมาลุมมาตุ้มลุมรักคุณนะคะอืม ถ้าโสดอยู่เตรียมตัวเลยมีคนมารุมจีบแน่นอนถ้าสถานะไม่ชัดเจนคุณจะมีช้อยมีทางเลือกนั่นหมายความว่าคุณจะเป็นผู้เลือกไม่ใช่ผู้ที่ถูกเลือกนึกออกปะเออ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณมีคู่อยู่แล้วต้องบอกเลยแฟนรักแฟนหลงนะแฟนจะ ยอมทุกสิ่งทุกอย่างนะและมอบมงให้กับคุณเลยนะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย